ครับไหนชื่อ
เอาใหม่เลยใช่ไหมคะ
ชื่อ
ชื่อนางสาวนันทิกาเลี่ยมเพชรรัตน์ค่ะชั้นม 6/2 เลขที่
ผมครับ
10 ค่ะ จะร้องเพลง Integral Song
อินทิกรัล
<laughs> Integral Song การ integrate เป็นไทยต้องเซตการหาปริพันธ์ เป็นการย้อนกลับของ diff ที่จับมาหาอนุพันธ์ จาก f prime f เป็น fx บวก c ครบครัน integrate ตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย x บวก c นะกัน integrate x กำลัง n dx เอา n บวก1หารด้วย n บวก1และบวก c เช่นกัน หาปริพันธ์จำกัดเซตต้อง integrate นำ ab แทนใน x หลัง integrate แล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งบอกตรงๆ เราต้องขยัน เช่นเดียวกับหาปริพันธ์จำกัดเซตอยากดี
โอเค
ด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลัง1 y กำลัง1พาราโบลาคว่ำหงายหน้าทึ่ง y 1 x กำลัง2ไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวาทำท่าแทน y ด้วย0ได้ x 2ค่าพร้อมกัน จุดยอดนี่แหละสำคัญ x เท่ากับลบ b หารด้วย 2a ค่า y ฮาเฮได้ 4ac ลบ b กำลัง2หารด้วย 4a มันพื้นที่ใต้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลัง integrate ทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลัง integrate ทั้งหมดนั้น แทน b ลงไปแทน a ลงไปเสร็จแล้วลบกันทันใดคำตอบไวๆเป็นตารางหน่วยเอ้ย